สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ช่างเด่นจัดให้กับ Suzuki Swift ตู้แอร์ กับทีมงานช่างเด่นจัดให้ หรือขนาด คืนซากเลยนะครับรถ <laughs> รื้อเยอะมากเลยครับ ช่างเด่นจัดให้ ลูกค้าท่านใดที่พบปัญหา ตู้แอร์รั่วแอร์ไม่เย็น กับ Suzuki Swift ติดต่อทีมงานช่างเด่นได้ ออกมาทั้งดวงอยู่เลยนะครับ Suzuki Swift เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ฝากผลงานช่างเด่นด้วยนะครับ ช่างเด่นจัดให้ ไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์รุ่นไหน ช่างเด่นจัดให้ได้หมด ขอบคุณสำหรับ แฟนคลับที่ติดตามช่างเด่นนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ